ปกติคอม PC ทั่วไปจะไม่มีบลูทูธในตัวนะครับ แต่ผมอยากใช้หูฟังไร้สายกับคอม ทำยังไงดี ผมลองมาใช้ตัวนี้ดูถูกใจมากๆครับ ตัวนี้คือตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับ รุ่น 5.3 ตัวใหม่ล่าสุด รับพร้อมกันสูงสุดถึง 5 อุปกรณ์เลย เช่น เมาส์ หูฟัง คีย์บอร์ด จอยเกม ไปลองดูกันครับว่ามันจะใช้กับคอมเก่าๆของผมได้ไหม เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่สภาพคอมผมนะครับ จะออกแนววินเทจหน่อยๆ สัญญาณบลูทูธขึ้นนะครับ ผมจะเชื่อมต่อกับหูฟังไร้สายตัวนี้ดู เดี๋ยวไปลองฟังเสียงกันดูว่ามันเชื่อมต่อกันจริงไหม ขึ้นแบบนี้แปลว่าเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ชื่อรุ่นของหูฟังขึ้นมาชัดเจน ผมจะลองกดเพิ่มเสียงนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงจากหูฟังของผมไหม สรุปใช้ได้นะครับ ผมซื้อมาลองให้เพื่อนๆดูแล้ว เพื่อนๆสนใจกดที่ตะกร้าเลยนะครับ